สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับอยู่กับผมอาจารย์โอมนะครับผมห่างหายกันไปนานนะครับกับการ cast เกมให้กับเพื่อนๆได้รับชมครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Stronghold Definitive Edition นะครับผมเป็นเกมเก่าแล้วล่ะนะครับจำหน่ายในช่วงประมาณปี สองพัน กว่าๆ สองพัน นิดๆอ่ะนะครับถ้าใครเคยเล่นนี่ก็แสดงว่าอายุไม่น้อยแล้วนะครับในภาคนี้นะครับเป็นภาคแบบ Stronghold เดิมเลยนะครับแต่อัปเกรดนะครับกราฟิกให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับมี เอ ฟ พี เอส นะครับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น หมวดที่ผมจะเล่นนะครับก็คือหมวด Main Campaign นะครับหรือก็คือหมวดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับเราจะต้องทำการยึดแผนที่ไปจนหมดเนี่ยฮะพอยึดหมดนี่นะครับกลายเป็นสีน้ำเงินเป็นสีของเราเมื่อไหร่ก็จะจบเนื้อเรื่องนะครับไม่รอช้านะครับไปรับชมกันเลยนะครับกับ episode แรกนะครับ Gathering the Lost นะครับไป Act วันนะครับ The Fallen Kingdom นะฮะ
As soon as the king had
อันนี้เนื้อเรื่องนะครับใครอยากรู้ก็
I say,
ไป
the debate break.
ดูเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> ซื้อเกมเล่น เอานะ
We need you to oversee the setting up of a roadside suitable clearing,
นะครับ นี่ครับเงื่อนไขในการผ่าน act แรกนะครับก็คือมีเนื้อ ยี่สิบ แล้วก็มีไม้
plentiful in this area to begin your construction.
สี่สิบ นะครับสองอันนี้ผ่านก็จะผ่านเลยนะครับอย่างง่ายอ่ะไป รับชมกันครับ
Place a keep to site your castle, my liege.
อันดับแรกเราก็ต้องสร้าง นะครับ castle ก่อนนะครับปราสาทนะครับปราสาทในช่วงยุคแรกๆนี่ก็จะเป็นปราสาทไม้ก่อนนะอ่าแล้วก็สร้างอ่าตัว
Site your granary, sire.
stockpile นะครับเอาไว้วางของนะนี่ครับมันจะมีประชากร นะครับ
Can't place that there, my lord.
ในเกมนี้นะครับนี่สร้างนะครับคนตัดไม้นะอาหารนะครับในช่วงยุคแรกๆนี่ก็จะมีแค่อย่างเดียวคือล่าสัตว์นะครับเราต้องมีนะฮะตัวล่าสัตว์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือประชากรของเรานะครับจะต้องใช้อาหารนะครับนี่ฮะความชอบนะครับของประชากรเราตอนนี้อยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับเงินเราไม่มีนะประชากรเรายังเกิดได้อีกนะครับเราเอาไปเป็นคนตัดไม้สามคนนะครับแล้วก็เป็นคนล่าเนื้ออ่าทั้งสิ้นสามนะจริงๆแล้วเอาสักสี่เนี่ยกำลังดีเพราะว่า
Needed.
อ๋อไม้ไม่พอครับต้องรอไม้นะเงื่อนไขในการผ่านนะครับก็คือมีไม้สี่สิบแล้วก็เนื้อยี่สิบใช่ไหมผมจำผิดปะวะอ๋อมาเนื้อยี่สิบนะครับแล้วก็ไม้สี่สิบโอเคนะครับนะช่วงแรกๆก็อย่างเงี้ยครับแอคแรกนะครับผ่านง่ายๆนะครับเหมือนมันเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็สอนเล่นไปในตัวด้วยนะครับนี่นี่ฮะดูครับภาพสวยงามนะโหถ้าใครเคยเล่นสมัยนั้นในภาพอย่างขี้เหร่นะครับ <laughs> เนี่ยจับไปครับไปเฉือน นายพรานนี่ถ้ายิงกวางตัวน้อยนี่มันจะไม่เอาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันแบกมาได้น้อยอ่ะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ นี่นี่ตอนนี้นะ
Our granary stocks are growing, sire.
ครับ เนื้อมีอยู่ทั้งสิ้น สิบแปด อันนะครับ แล้วก็นี่อันนี้คืออัตราการกินต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ทั้งหมดนี่ก็หนึ่งชิ้น คนเราน้อยครับ ช่วงนี้ก็อาจจะใช้คนน้อยหน่อยนะครับ ในการกินแต่ละชิ้นนะนะ นี่ฮะ สร้างครับ
A message from your scribe.
เราต้องใช้ไม้เยอะใช่ไหม
Animal tracks have been on the castle.
รู้สึก ว่าจะมีหมาป่า
We must get the supplies stored.
มาอยู่ใกล้ๆปราสาทนะ ไหนว่าหมาป่า ต้องระวังให้ดีเลยครับ พวกหมาป่านี่มันจะทำให้ อ่า คนของเราตายนะฮะ กษัตริย์ของเราก็ไม่ตาย ห้ามตายนะครับ ก็คือถ้าตายนี่คือเกมจบเหมือนกันนะครับ นี่เอาไปขึ้นไว้บนนี้ไว้ เอาขึ้นปราสาทไว้ ขึ้นไม่ได้ฮะ จริงๆมันขึ้นได้นะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Our granary stocks are growing, sire.
นี่ครับ เนื้อผ่านแล้วนะตอน นี้ เหลือแค่ไม้นะครับ อย่างที่บอกครับด่านแรกๆมันผ่านง่ายอยู่แล้วนะครับ easy popularity นะครับ ความชอบของประชาชนนะ เราสามารถเก็บภาษีได้นะฮะตอนนี้เราไม่มี
No change on the treasury, Lord.
เงินเนี่ย เนี่ย แต่ถ้าเราเก็บภาษีแต่คนเราจะไม่ชอบนะเห็นไหม
Bit mighty taxes.
คนจะไม่ชอบเรานะครับ เพราะว่าเราเก็บภาษีนะ จริงๆแล้วถ้าเราสา อ่า สามารถทำให้คนชอบเราจากอย่างอื่น เราก็มาสามารถที่จะเพิ่มภาษีได้นะครับ เกมมันจะประมาณนี้แหละนะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผ่านแล้วครับ ง่ายๆครับ แอคที่หนึ่ง easy เลยนะครับ
Victory! Whilst the
ไปครับ นี่ฮะ เราได้หนึ่งและดินแดนเราเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ผ่าน mission ที่สองครับ
Day by day,
Finish the Fort นะฮะ
to ensure the safety of your men,
เราต้องม
you are required to renovate the abandoned stockade before winter is upon us again.
ี เนื้อสามสิบห้าชิ้น แล้ว ก็ สามารถที่จะปกป้อง
Use your archers to kill off any wolves.
ปราสาทได้นะ ครับผมอ่ะ ก็คือเราต้อง
Site your granary, sire.
ปกป้องปราสาทด้วย แล้วก็มีเนื้อด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โห นี่สร้าง stockpile ก่อนนะครับ อันดับแรก โอ้โห stockpile สร้างได้น้อยมาก นี่ครับ ต้องใช้ไม้เยอะครับ ด่านนี้นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ทุบยังไงวะ ทุบอันนี้ปะถ้าผมจำไม่ผิด เออ แหมยังจำได้อยู่นะเนี่ย อ่า
Not enough wood, my lord.
อ่าไม้ไม่พอ
Place that there, my lord.
เวรกรรมแล้ว เออ โอเค เนื้อยังพอมีอยู่ ไม่เป็นไร นะครับ เราต้องสร้างรั้วนะครับ ล้อมอันเนี้ยนะครับ ให้ได้นะครับ พอล้อมได้ปั๊บ ได้เนื้อ สามสิบห้าป่ะ อ่า ได้เนื้อ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็สร้างปราสาทล้อมเสร็จเรียบร้อยก็จบนะครับ ด่านที่สอง ก็คือสร้างรั้วไม้เนี่ยล้อมปราสาทนั่นแหละนะครับ Complete the castle นะครับ ด่านแรกๆมันก็จะประมาณนี้นะ ช่วงแรกๆผมอาจจะเล่นสักสาม mission นะครับผม เพราะว่า แน่นอนแหละมัน mission มันเป็น mission สั้นๆนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ค่อยมีอะไรมากนะครับในช่วงด่านแรกๆนะฮะ เหมือนมันสอนเราเล่นอยู่นะ มันยังไม่ได้ต้องการให้เราแบบ บวกอะไรยับมากมายนักนะครับ <laughs> เกมนี้เป็นเกมแนว rts ยุคแรกๆเลยนะ มาพร้อมกับพวก Red Alert พวกเนี้ยนะครับ เค เค เอ็น ดี อะไรอย่างเงี้ย เป็นเกม เอ่อ ที่แบบว่าโหฮิตมากๆนะครับในยุคนั้นนะครับ แต่ว่าน้อยคนที่จะเล่นเหมือนกันนะครับ ต้องเป็นคนที่ ชอบแบบกราฟิกในช่วงแบบยุคกลางอะไรเงี้ยที่ถึงจะชอบ นี่นี่ใกล้ๆมีหมาป่า ต้องระวังหมาป่านะครับ จริงๆถ้ายิงได้ก็ยิงมันไปเลยนะครับ
Instructions!
จะดีที่สุด
Arrows ready!
ยิงถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ยิงไว้ก่อนนะครับ เผื่อมัน ลงมากัดคนนะครับ หมาป่าพวกนี้สามารถกัดคนได้นะ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะสร้างครับ อันนี้หนึ่งสองสาม โอ้ไม้ไม่พอ ใช้ไม้ห้าชิ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรามีสามนะ นี่ฮะ หมามาแล้ว จริงๆแล้วมันนอนอยู่เฉยๆแล้วเราไปปลุกมัน
Can't place that there, my lord. We await orders.
นี่ครับ
Yes?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Moving notch arrows. We are on our way. Leaving now. Moving off.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมานี่ต้องระวังนะฮะ
Wolves are attacking. Archers ready. No change in the treasury, lord.
เนี่ยหมามันกัดกษัตริย์ได้นะฮะ เห็นไหมกษัตริย์เลือดลด ถ้ากษัตริย์เราตายนี่คือเกมจบเหมือนกันนะฮะ
My bow is yours.
ระวังที่สุดก็คือระวังกษัตริย์ตายนะครับ ง่ายๆเลย ห้ามตายนะครับ พี่คนนี้ อันนี้เราก็มาล้อมรั้วครับ <laughs> นี่ ล้อมให้สุดนะครับ ไม้ไม้ด่านนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เก็บไว้เลย คือทำยังไงก็ได้ให้ล้อมรั้วได้อะนะครับ แล้วพี่ยังมายืนทับทำไม นายพรานมายืนทับเฉยเลย เวรกรรม อ่าไม่เป็นไร นี่ นี่ฮะ ล้อมปราสาทได้ก็จบแล้วนะครับ เกมด่านนี้นะฮะ ไม่ยาก คือยังไงก็ต้องรออาหารนะครับ <laughs> นี่เราสามารถสร้างบ้านคนเพิ่มได้นะ ถ้าสมมติว่าคนงานไม่พอนะครับ เดี๋ยวถ้าไม้พอแล้วนะครับผมอาจจะทุบนะครับ
A message from your scribe. The wolves are on the Prowl, sire.
นี่ไง หมาป่ามาแล้วครับโอ้โหมาเพียบเลย ต้องระวังหมาป่าด้วยนะครับ นี่ เราปิดได้ เราปิดรั้วได้นะครับ แล้ว ยิงหมาป่าทิ้ง
Me lord, we are on our way.
อุ้ย เนี่ย มันจะชอบเป็นอย่างเงี้ย
Finding targets.
มันจะชอบเป็นซะอย่างเงี้ย นี่ไง
Wolves are attacking, my lord.
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเรามีปราสาทอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไงๆก็ได้นะครับ สบายๆ โอเค พี่มายืนขวางอีก เอามา อ้อมให้ อ้อมให้หมด โอเค อ้อมแล้วนะครับ ต้อง ต้องทำอันนี้ด้วยนะ ต้องทำประตูออกด้วยนะ
Can't place that there, my lord.
เพราะว่า อุ้ยอุ้ย ต้องทำประตูออกให้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช้ละ เดี๋ยวเราไปทำอันนี้เพิ่มนั่นแหละ โอเค ไม้ไม่ค่อยจำเป็นแล้วตอนนี้ <laughs> ทุบออกอีกอันหนึ่งก็ได้นะ ไม้ นั่นแหละ โอเค เอาคนมาเป็นนายพรานแทนครับ เพราะตอนนี้เรา ขาดแค่อาหารนะ
Our food stocks are dwindling, my liege.
สามสิบห้าหน่วย อันนี้เราล้อมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ผ่านละไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะฮะเกมนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังพอจำอะไรต่างๆได้บ้างนะครับ <laughs> นี่ฮะเรียบร้อยผ่านแล้วครับ เห็นไหมมันไม่ง่าย <laughs> ไม่ไม่ยากนะ ไม่ใช่ไม่ง่ายนะครับ นี่ฮะเราไปอันต่อไปแล้วครับ mission ที่สามครับ Eliminating the Wolf นะครับ
We need Construct a motte and bailey fortification and strength.
อืม
Place a keep to site your castle, my liege.
ก็คือ Eliminating the Wolf นะครับ ก็คือกำจัดหมาป่าใช่ไหมโอ้โหแล้วหมาป่าเพียบเลย เดี๋ยวนะ ผมกำลังวางโครงอยู่
Site your granary, sire.
โอเค น่า จะประมาณนี้ ผมจะทำ stockpile กว้างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันเก็บของได้เยอะๆ หลักๆเลยนะ โอเค น่าจะได้เท่านี้ อืม
A message from your scribe. We'll have to work fast. These wolves are everywhere.
ต้องระวังหมาป่านะครับ ด่านนี้ อาหาร นี่เราสามารถที่จะใช่แล้วนะครับ เราต้องสร้างนักธนู เพราะว่าเราต้องสู้กับหมาป่า ใช่ โอเค ผมจำได้แล้ว มา ต้องการช่างไม้เพิ่มด้วยครับ เพราะว่าไม้ไม่พอนะ ด่านนี้ต้องใช้ไม้เยอะมากๆครับ เพราะว่ามันมีหมาป่าไง อันนี้ไม้ไม่พอแน่ๆ เดี๋ยวรอไม้ชุดนี้มาส่งนะครับ อาหารช่วงแรกเนี่ยสองน่าจะพออยู่ มันจะใช้ไม้เยอะหน่อยนะครับ
More wood is needed.
นี่ไม้ไม่พอ เดี๋ยวผมจะสร้างนะครับโรงทำธนูที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไม้นะครับ อีกคนทำธนูถ้าผมจำไม่ผิดคือเขาเดินขาเป๋อะนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ มันช้านะครับ เราต้องการอาวุธเร็วๆนะครับ นี่เนี่ยสร้างก่อนเลย เอาละ แล้วก็สร้าง อ่า นี่ โอ้นี่เอาไว้ข้างๆกันเลย ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินไกล <laughs> เสร็จปุ๊บพี่เอาลงนี่นะครับ เอาลงนี่เสร็จปั๊บ ต้องรีบนะ ต้องรีบ รีบนิดนึง เราต้องสร้างทหารนะครับ ให้ทันก่อนที่ อ่า จะมีหมาป่าบุกเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือหมาป่ามันจะบุก เดี๋ยวผมจะกั้นตรงนี้ก่อนนะครับ หมาป่ามันผ่านรั้วไม้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นกั้นตรงนี้นะครับ จากอันดับแรก กั้นปิดทางไว้ครับ ไม่ให้หมาป่าผ่านนะ อุ้ย นี่ werewolf หอนแล้ว โอเคหนึ่งจุดมาผ่านไม่ได้นะครับให้มันผ่านได้จุดเดียวคือตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดด่านนี้มันจะมี ด่านนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะด่านนี้มันจะมีเอ่อ
Wood needed.
ด่านนี้จะมีไอ้ทหาร The Rat อะมาบุกด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ถ้าผมจำผิดขออภัยด้วย
Needed.
ผมไม่มั่นใจจริงๆลืมนะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว ต้องระวังเรื่องอาหารด้วยครับหลักๆโอเค แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ อืม ไม้มันเหลือแค่นี้ว่ะ <laughs> ได้
Weapons needed, sire.
เห็นไหมฮะทำไม่ทันนะครับธนูหนึ่งอันเนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับไม่ง่ายนะ มาแล้วครับหนึ่งอันเรา ได้พลธนูหนึ่งคน
We await orders.
นี่ครับ
Instructions. Get there
กว่าจะมาแต่ละคน
Leaving now.
ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งไปทำอะไรครับเพราะว่า
Moving off.
หนึ่งเลยคือ มั่วตัวไม่ได้นะฮะตอนนี้ ไปยิงมั่วนี่คือเสร็จเลยครับ เดี๋ยว โอเคหนึ่งลงครับลงธนูสองแล้ว ทีนี้คนมันเหลือเยอะต้องเอาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ตัดไม้เพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ คนเหลืออยู่สี่ คนเหลืออยู่สี่ไปหาอาหารเพิ่มอีกหนึ่ง อาหารก็สำคัญนะครับเพราะว่า แต่ว่า อย่ามัวแต่เร่งอาหารมากไปนะครับเพราะถ้าเร่งอาหารมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ ไอ้กวางมันโตไม่ทันนะเพราะว่าตอนนี้เราล่าได้แต่กวางนะครับ มันต้องปล่อยให้กวางโตด้วยนะ อืม เกมไม่ได้เล่นนานก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม แต่ยังพอพอจับโอเคอยู่นะจับนู่นจับนี่ได้บ้างนะครับ อ่าอีกหนึ่งคนครับพอแล้วนะครับ ตัดไม้กับอาหารผมว่าน่าจะพอนะ ไม้หกนะคะอาหารห้า ที่เหลือก็จะเป็น
No change in the Treasury, Lord.
เดี๋ยว เก็บเงิน ครับ นี่ เราต้อง เก็บภาษี
Our food stocks are dwindling, my liege.
เพิ่มนะครับ แต่ว่าจะให้ประชาชนเกลียดเราไม่ได้นะครับ
No change in the Treasury, Lord.
นี่
Our food stocks are dwindling, my liege.
โอเค นะครับ ประชาชนไม่เกลียดเรานะครับ เราเพิ่มภาษีนะครับ
No change in the treasury board.
เพิ่มภาษีสิบสอง นะครับ แต่ว่าเราให้กิน อาหารเพิ่มนะ
Our food stocks are dwindling, my liege.
ครับ popularity เราเลยพอดีนะครับ ไม่น้อยแต่ไม่เยอะนะครับ ไม่ขึ้นแต่ไม่ลง
We await orders.
นี่ได้ มาอีกคนหนึ่งครับ
We await orders.
ผมบอกแล้วครับ ธนูมันทำช้าช้านะ ต้องเพิ่มอีกคนแล้วล่ะ โอเค นี่เอาไว้ตรงนี้อีกคนหนึ่ง <laughs> เริ่มทำช้าแล้วเห็นไหมครับ กวางมันจะมีกวางเด็กกับกวางตัวใหญ่ เดี๋ยวกวางตัวใหญ่ถ้าโดนล่าหมดปั๊บกวางเด็กโตไม่ทันเนี่ยมันจะหมดนะฮะ ดังนั้นเราต้องเร่งแล้ว ธนูมาอีกหนึ่งครับ
Needed, sire. Yes, we are on our way.
นี่เราได้นักธนูมาสามแล้วนะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องยิงหมาป่าตัวนี้ก่อน
Archers, ready.
ไอหมาป่าตัวนี้มัน
Take steady aim.
อยู่ใกล้เกินไปครับ ต้องยิงมันทิ้งไป โอเค แล้วก็ อุ้ย ถ้าเป็นไปได้รีบปิด รีบปิดก่อนที่หมาป่าจะมา รีบปิด รีบปิด ปิดทันไหม ปิดทันเปล่าวะ มันปิดไม่ทันอ่ะ
My bow is yours.
แย่แล้ว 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 อูมาซะเยอะเลย เร็ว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 ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง
Sir, de Puce's men have arrived.
ทันไหมเนี่ย
We can't allow them to give away our position.
โอเค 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 เออ ดีนะว่าไม่ได้เจ็บอะไรมาก <laughs> นี่แหละมี มี มี มีตัวมาบุกครับ นี่ฮะโอ้ยบุกแค่สาม ไม่ต้องซีเรียสครับ
We await orders.
บุกน้อย บุกน้อย
Instructions. Leaving now.
มันหาแนวบุกเราอยู่ครับ เราต้องสร้างหอคอยนะครับ ป้อมปราการไว้
Wolves are attacking, my lord. We await orders. Moving up.
ขึ้นบนนี้ครับ จะได้มุมยิงสูงๆ ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ <laughs>
Yes? Can't target him, sir. Archers, ready.
เนี่ยมันยิงคนเราแล้วฮะ
My bow is yours. Can't target him, sir. Can't target him, sir.
ต้องรอให้มันเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ครับ ไม่อย่างมันมาดักยิงมันตัดทรัพยากรเราแล้วเนี่ย
Me lord? Instructions. Can't target him, sir.
A message from your scribe.
มันเป็นซะอย่างนี้
The wolves are on the prowl, sire.
นะฮะ
Can't place that there, my lord. We await orders.
Weapons needed, sire.
We await orders. We are on our way.
ยังไงก็ชนะครับ มาแค่นี้ไม่มีทางคณามือเราฮะ หมาป่าก็บุกเราไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่เราต้องยิงหมาป่าทิ้งให้หมดนะ เราต้องไปล่าหมาป่าด้วยนะครับ ปล่อยมันเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้ ประตูนี้ปิดเลยครับ ปิดตาย
Yes? Leaving now!
เอาละ
We await orders. Archers, ready!
นี่มาไว้ ตรงนี้ครับ
Moving off!
อยู่นี่ห้าคนก็พอ รอยิงหมาป่า
My bow is yours.
ยิงได้เลยครับ
Notch arrows!
สบาย
Me lord? Finding targets! Instructions!
หมาป่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Take steady aim! We await orders.
ยิงทิ้งหมดก็ถือว่าจบนะครับ เรียบร้อย ผ่านด่าน <laughs>
Victory!
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สาม mission นะครับผมหวังว่า จะสนุกนะ เป็นเกมช่วงแรกๆมันก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ยังนึกอะไรไม่ออกก็ดูเกมนี้กันไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนะครับของช่อง AOMSENSEI แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง AOMSENSEI ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าไม่รบกวนเกินไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม mission ต่อๆไปจะเป็นยังไงจะสนุกมากขึ้นกว่านี้ไหมรอรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ